แต่ขอยืนยันว่าไม่เคยจะมีเจตนาเปรียบเทียบหรืออะไรอย่างนั้น นะวันนี้ถ้าคำขอโทษเหล่านี้ไปถึงน้องๆเขาได้ กราบขอโทษจากหัวใจนะคะจากใจจริงๆ พรุ่งนี้คงจะเป็นการขอโทษแบบเป็นทางการ อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ เราไปทำให้เขาไม่สบายใจครั้งนี้ขอพูดคำเดียวว่าสำนึกสำนึกกับสิ่งที่ตัวเองทำไปสำนึกกับสิ่งที่พูดไม่คิดสำนึกและจะขอทบทวนแล้วก็จะขอปรับปรุง ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นอีก ถ้าสมมุติไลฟ์นี้ไปถึงแต่แบมแบมได้ ขอขอโทษแบมแบมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วขอที่สำคัญที่สุด ขอโทษแม่แบมแบมขอโทษแฟนคลับทุกคน ขอโทษนิชคุณขอโทษครอบครัวนิชคุณแล้วก็ขอโทษแฟนคลับนิชคุณทุกคน ครั้งนี้ อยากจะหาว่าอะไรเลยนะแต่ขอใช้ ไอ จี ของตัวเองเนี่ยแหละ ในการที่สื่อสารไปแค่นี้เลยกันเพราะว่า ตัวเองตัวเองก็ไม่รู้จะติดต่อสื่อสารกับใครยังไงแล้ว นะคะ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณมากๆขอจบไลฟ์พรุ่งนี้จะเป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วกันนะฮะ อันนี้คือไม่ได้มีใครบอกแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่า เห็นภาพแม่เขาเห็นเห็นเห็นพี่สิ่งที่พี่ชายเขาพี่ชายแบบแบบรู้ถึงเลยว่า เรานี่แม่งไปทำอะไรไปสร้างเรื่องราวให้เขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านจริงๆฮะขอบพระคุณมากๆครับ